นี้ก็อยู่กับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโค้ชบาส
สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านสวัสดีครับก็ได้ยินเสียงกันไหมครับ
ได้ยินเสียงชัดเจนค่ะ
ได้ยินค่ะ
ช่วงนี้นะคะอย่างที่บอกไปเราเสพข่าวเราอ่านข่าวกันในส่วนของ
ค่ะ
mai ไปนะคะ ให้โค้ชบาสมาดูกันดีกว่าว่าเราจะจับจังหวะยังไงดีสำหรับกราฟที่เกิดขึ้นกับหุ้นใน
อืม
mai ตัวแรกไปที่ตัวไหนดีคะ
ตัวแรกเป็น CMO ก่อนเลยค่ะ เป็นเกี่ยวกับการจัดอีเวนต์นะคะ
CMO ค่ะโค้ชบาส
คือตัว CMO รอบนี้ต้องบอกว่า ถ้าเอาแนวโน้มในภาพใหญ่นะครับคือปี2010 2022 ถึง 2023 เนี่ยตอนนั้นเนี่ยตัว CMO เนี่ยจะเป็นขาลงมาตลอดท่านทุนจำได้มันเคยขึ้นไปไฮแถว
ค่ะ อืม
11 บาทแล้วก็ลงมาต่ำๆแถว ถึง 50 สตางค์อย่างเงี้ยนะครับคือต้องบอกว่าลงมาค่อนข้างเยอะแต่ว่า
อืม
มา2ปีหลังคือตั้งแต่มันลงไปทำโลสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่บริเวณ42 สตางค์ตอนนั้นเนี่ยมันก็เริ่มฟื้นตัวกลับขึ้นมานะครับแล้วช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นลักษณะเทรนนะครับเป็นลักษณะ sideway ออกด้านข้างนะครับคือแกว่งตัวออกด้านข้าง มาประมาณปี2ปีแล้วนะครับอันนี้เข้าสู่ปีที่2แล้วนะครับกรอบการแกว่งตัวเนี่ยจะอยู่ที่แถวบริเวณ60
อืม
สตางค์นะครับเป็นกรอบด้านล่างส่วนกรอบด้านบนเนี่ยจะอยู่ที่บาท
ค่ะ
20นะครับดังนั้นเนี่ยตัวกราฟ CMO เนี่ยต้องบอกว่า แนวโน้มเนี่ยกลางๆ ไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับเป็นลักษณะการแกว่งตัวออกด้านข้าง
อืมค่ะ
เวลาเล่นนะครับสำหรับตัว CMO เนี่ยสามารถจับจังหวะ trading ระยะสั้นได้คือรอจังหวะย่อตัวนะครับแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปเนี่ยก็เป็นจังหวะในการขายทำไรเล่นรอบนะครับเรามาดูเทรนด์ระยะสั้นนะเทรนด์ระยะสั้นถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเห็นการยกฐานสูงขึ้นของราคานะครับวันนี้เนี่ยมีแรงขายลงมาด้วยนะครับ
โค้ชบาสรบกวน share screen ด้วยได้ไหมคะ
อ๋อแชร์
ที่มันจะเป็นลูกศรเขียวๆ
ต้อง แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค share screen โอเค นะครับ อ่ะ
มาคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพไปด้วย
ได้ไหมครับเห็
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
นไหมครับนักลงทุน โอเคครับก็เนี่ยครับคือที่บอกว่าตัวเทรนด์ใหญ่เนี่ยนะครับแนวโน้มเนี่ยเมื่อ2ปีก่อนเป็นขาลงแต่ว่า4ปีก่อนแต่ว่าพอ2ปีเนี่ยมันเป็นลักษณะการ sideway ออกด้านข้างนะครับคือเทรนด์เนี่ยเป็นลักษณะแกว่งออกข้าง
อืม
ถ้าเรามาดูระยะสั้นนะครับระยะสั้นเริ่มเห็นการยกฐานสูงขึ้นของราคาในรอบสั้นนะครับ แล้วก็ผมว่าวันนี้เนี่ยนะครับคือมันมีแรงซื้อกลับนะครับคือมีแรงขายลงมาแต่ว่ามีแรงซื้อกลับในระหว่างวันดันให้ราคาเนี่ยยังอยู่ในโซนแถว87 88 สตางค์นะครับแท่งเทียนเนี่ยเป็นรูปแบบ hammer นะครับเป็นสัญญาณบวกในทางเทคนิคนะครับดังนั้นเนี่ยตัว CMO เนี่ยผมว่าเก็งกำไรได้
อืม
มีโอกาสที่จะได้เห็นการกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบนคือ94 สตางค์แล้วก็1บาท4สตางค์นะครับสำหรับตัว CMO ครับผม
อืมก็คือยังแนะนำให้ซื้อใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นลักษณะซื้อเก็งกำไรครับคือเป็นเล่นเล่นรอบเล่นรอบ
อืม อืมโอเคค่ะตัวต่อไปค่ะเป็น GFC ค่ะ
ตัวไหนครับ
GFC ค่ะเป็นการทำที่มีบุตรยาก
อ๋อ GFC
IVF
ตัวนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเทรนด์แนวโน้มเนี่ยเป็นการพักตัวอยู่นะครับเป็นการพักตัวอยู่
อืม
นะครับก็ แต่ว่ามันลงมาแตะ แนวรับสุดท้าย แนวรับสุดท้าย
อืม
สุดท้ายของรอบแล้ว 6.55 หลุดไม่ได้ครับ
อืม
ถ้าหลุดนี้ต้องหยุดเล่นการเล่น ลงการลงทุนทันทีนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เป็นการทำ all time low แต่ว่าตรงนี้มันยังไม่หลุดสามารถยืนได้ดังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่ได้เห็นการกลับตัวเกิดขึ้นนะครับก็ถ้าอยากจะเล่นนะครับผมแนะนำให้เข้าแถวบริเวณ
อืม
6.55 ถึง 6.75 นะครับแถวโซนตรงนี้นะครับแล้วตั้ง stop loss ที่ low ของรอบนี้นะครับคือ 6.40
อืม
นะครับก็ถ้าหลุดก็ต้องหยุดเล่นทันทีแต่ว่าตอนนี้มันยังยืนได้ดังนั้นเนี่ยสามารถลุ้นการฟื้นตัวกลับนะครับแต่ว่ายังก็มองว่าเป็นการฟื้นตัวระยะสั้นเท่านั้นนะครับเพราะว่าเทรนด์หลักเนี่ยมันยังไม่ได้กลับมาเป็นบวกการที่เทรนด์หลักจะกลับมาเป็นบวกได้เนี่ยสำหรับตัวนี้เนี่ยต้องผ่าน 8.3 ขึ้นไปนะครับ
อืมค่ะก็คือซื้อเก็บไว้ได้ในช่วงนี้ ยัง
ใช่ครับผมแล้วก็ใครที่อยากสะสมอ่ะผมว่าโซนแถวเนี้ยเป็นจังหวะในการเข้าสะสมที่ดีครับ
อืม อืมค่ะ
เพราะว่า stop loss ชัดเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่อย่างที่โค้ชบาสบอกคือเนื่องจากมันเป็นแนวโน้มขาลงแล้วมันก็มาที่จุดแนวรับสุดท้ายพอดี
อืมก็มีความเสี่ยงอยู่ใช่ไหมคะพี่
ถ้าหลุดก็เลิกก่อน
ใช่ครับถ้าหลุดก็คัดแค่นั้นเองครับ
อืม ค่ะงั้นขอตัวต่อไปค่ะเจปาร์คค่ะ
JPARK เนี่ยล่าสุดเนี่ยคือมันเป็น panic sell ระยะสั้นลงมาคือก่อนหน้าเนี่ยมันทำมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับคือเป็น sideway up ขึ้นมาต่อเนื่องแต่เจอแท่ง วันที่11ตอนที่มัน panic sell ลงมาหนักๆนะครับคือลงมาหลุด7บาทเลยในวันเดียวดังนั้นเนี่ยจาก8บาทลงมา7บาทนะครับมันทำให้ภาพเนี่ยเป็นลักษณะการเข้าสู่รอบการพักตัวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นภาพใหญ่มันยังไม่ได้เสีย
อืม
นะครับก็ยังสามารถยืนระดับ6บาทได้ผมว่าตัว JPARK เนี่ยย่อมาแรงๆเนี่ยน่าซื้อนะครับเป็นจังหวะในการแบบเข้าสะสมเล่นรอบที่ดีนะครับแถวโซนบริเวณ
อืม
6.35 6.45 เนี่ยนะครับหรือว่าใครอยากความเสี่ยงต่ำๆรับความเสี่ยงต่ำๆก็แถวโซน6บาทต้นๆเนี่ยผมว่ารับได้นะครับมีโอกาสที่ได้เห็นการกลับไปยืน7บาทใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัว JPARK ผมว่าตัวนี้เนี่ยก็ย่อมาแรงๆน่าสนใจนะครับ
อืม อืมค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ย่อแรงมากแล้วนะคะ
อืม
<laughs> ใช่ครับก็เป็นจังหวะในการเข้าสะสมครับ
ค่ะ
อืมค่ะต่อไปค่ะ NAT ค่ะ NAT NAT
สำหรับตัวแนทนี่กลางๆนะครับแนวโน้มเฉยๆนะครับคือเป็นลักษณะคือถ้าช่วงนี้มันเป็น sideway down นะครับยังอยู่ในช่วงของการพักตัวแนวรับสำคัญจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่แถวบริเวณ 4.50 นะครับ 4.50 เนี่ยเป็น ระดับ low เดิมที่มันเคยแตะมาบ่อยๆครั้งนะครับ 4.50 4.60 นะครับแถวโซนตรงเนี้ยนะครับใครอยากจะเล่นใครอยากจะรับเนี่ยขอต่อราคาหน่อย
อืม
นะครับขอต่อราคาหน่อยขอไปโซนบริเวณ 4.50 4.60 เนี่ยตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจังหวะในการเข้ารับเล่นรอบได้นะครับเพราะว่ามันเคยมีแรงซื้อกลับก่อนหน้าที่ระดับดังกล่าว2ครั้งก่อนหน้าเห็นได้ว่าลงมาปุ๊บมีแรงซื้อกลับเด้งไปทันทีนะครับดังนั้นเนี่ยใครอยากจะเล่น
อืม อืม
4.50 ถึง 4.60 เป็นจังหวะในการเข้าเล่นรอบที่ดีนะครับตอนนี้รอให้ราคาลงอีกหน่อยครับช่วงนี้เป็น sideway down ดังนั้นเนี่ยอาจจะอึดอัดนิดนึงนะครับต้องใช้เวลาหน่อยครับผม
อืม
แนวต้านมองได้ที่เท่าไหร่คะเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรมันลงมาแล้วมันไฮมันต่ำเตี้ยลงเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ใช่ครับแนวต้านรอบนี้จะอยู่ที่5บาทนะครับ5บาทเป็นแนวต้านไฮเดิมแล้วก็เป็นแนวต้านทางจิตวิทยานะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นระดับแนวต้านสำหรับรอบนี้นะ5บาทแล้วอีกทีที่บริเวณ
อืม
5.70 นะครับ
ค่ะ
อืมค่ะต่อไปค่ะเป็น PPS ค่ะ
ตัว PPS นะครับ อันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดี
อืม
อันนี้เป็นการทำ all time low นะนักลงทุน
อืม
คือถ้า ให้คำแนะนำเนี่ยตัวนี้ผมว่าอย่าเพิ่งเล่น
อืม
รอให้มัน สร้างฐานให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเข้าไปเล่นค่อยเข้าไปเล่นจะดีกว่าตอนนี้เนี่ยมันยังอยู่ในช่วงของการพักตัวลงอยู่ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าตัว PPS เนี่ย ยังไม่น่าสนใจในแง่ของเกินในการแบบสะสมหรือว่าในการเล่นรอบเนี่ยผมว่าเดี๋ยวรอก่อนในทางเทคนิคก็รอการเกิด divergence รอการสร้างฐานให้เสร็จเรียบร้อยค่อยเข้าไปเล่นก็ยังไม่สายนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยผมว่าต้อง ระมัดระวังนะครับยังไม่แนะนำนะครับ
ค่ะจริงๆแล้ววันนี้เป็นตัวอย่างของการดูกราฟที่ดีเลยนะคะ
อืมค่ะ อืม
หลายๆตัวเป็นตัวอย่างได้อย่างตัวของ PPS เองที่โค้ชบาสบอกคือถ้าเมื่อไหร่ที่มันยังทำ low ทำ all time low แบบนี้ก็คือแค่ดูเฉยๆก่อนยังไม่ต้องทำอะไร
ถูกต้องครับ
อืม
นะคะอันนี้เป็น
อืม
5 ตัวใน mai ให้โค้ชบาสดูเซตให้เราหน่อยดีไหมคะตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่ 1,446 นิ่งๆทรงๆอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ผมว่าโซนตรงนี้สำหรับตัว SET Index นะครับคือ เป็นจังหวะในการเข้าซื้อที่ดีเลยนะครับ ในการเข้าซื้อเล่นรอบที่ดีเพราะว่ามันลงมาในทางเทคนิคเนี่ยเขาว่าหลายๆคนเนี่ยตีเส้นเนี่ยครับเป็นเส้น neckline เป็นเส้น neckline ของรูปแบบ head and shoulder นะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นระดับแนวรับที่เป็นแนวจุดสำคัญเลยนะครับที่โซนบริเวณ1440 1450เนี่ยผมมองว่ารับเล่นรอบได้มีลุ้นการดีดตัวกลับเป็นจังหวะซื้อที่ดี แต่ถามว่าคือ เนื่องด้วยนะครับ รายการนี้ต้องบอกว่าเป็นเกี่ยวกับ mai ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
แอบบอกก่อนว่านักทุนช่วงนี้ มันไม่ใช่รอบของ mai
อืมอืม
มันเป็นรอบของหุ้นใหญ่
อืม
นะครับ ถ้านักทุนลองดูกราฟนะครับ คือเป็น SET 50 SET 100เนี่ย มันจะ ย่อเคลื่อนไหวตามตลาด แต่ถ้าไปดู mai เนี่ยกับ SET อะชัดเจนเลยครับ SET นี่ยังปรับตัวลงอยู่เลย
อืม
mai ก็เหมือนกันคล้ายๆ SET นะครับ
อืม
ยังอยู่ในช่วงของการพักตัวอยู่ ดังนั้นเนี่ยคือถ้าว่าไปตามรอบของตัวการแกว่งตัวของตัว SET Index ช่วงเนี้ย ก็ถ้าจะหวัง rebound เนี่ยผมว่าไปหวังหุ้นใหญ่ ก่อนในช่วงนี้ mai ยังรอไปก่อนนะครับยังรอ เป็นลักษณะให้มันจบรอบของการพักตัวอยู่นะครับแต่ว่าก็เริ่มมีสัญญาณแล้วนะอันเนี้ยวันนี้ก็เป็นสัญญาณแรกที่ดีนะคือ อย่าง mai วันนี้ฟื้นตัวขึ้นมาดัชนี mai นะครับฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ย แท่งเทียนเขาจะเรียกว่าเป็นลักษณะ Morning Star นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าตรงนี้มันจะเป็น bottom เลยไหม แต่ก็มีลุ้นเหมือนกันเพราะว่าตรงแนวรับสำหรับตัว mai รอบเนี้ย ดัชนีนะครับอยู่ที่323เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เป็นฐานโลเดิม ดังนั้นเนี่ย คือระยะสั้นเนี่ย อาจลุ้นเด้ง แต่ถามว่าเด้งไปได้เท่าไหร่เด้งเด้งแล้วกลับตัวเลยไหมเนี่ยอันนี้ยังตอบไม่ได้นะครับยังต้องขอรอดูก่อนว่ามันเด้งแล้วมันพักต่อไหมหรือว่าเด้งแล้วกลับตัวเลยอันเนี้ยต้องรอดูนะครับแต่ว่าโอเคระยะสั้นมาดีนะครับก็ถ้าใครจะเล่นตัวเล็กๆอย่าง mai ช่วงนี้เนี่ย ก็เน้นเลือกเป็นรายตัวที่แนวโน้มมันยังดีหรือว่า downside จำกัดเนี่ย นะครับก็สามารถใช้เป็นจังหวะในการเข้าเล่นรอบได้แต่ว่าถ้าใครอยากจะลุ้น rebound ตามเซตเนี่ย ผมว่าช่วงนี้อาจจะต้องให้หุ้นใหญ่นิดนึงนะครับส่วนหุ้นใหญ่ที่
อืม
คือตอนนี้มันถ้านักทุนดูนะครับมันจะขึ้นกระจุกมันก็จะกระจุกเพียงไม่กี่ตัวดังนั้นเนี่ยพยายามเลือกตัวที่
ค่ะ
แนวโน้มยังดีนะครับทิศทางยังคงแข็งแกร่งย่อในขาขึ้นพวกนี้เนี่ยน่าจะ rebound ได้ดีนะครับส่วนที่ทำ low ใหม่ทำฐานอยู่อย่างเงี้ยอันนั้นเนี่ยอย่าพึ่งไม่ต้องไปเอานะครับเพราะว่ามันยังพักตัวไม่จบหลายๆตัวเนี่ยเป็นอย่างนั้นนะครับเน้นเลือกหุ้นดีๆในช่วงนี้นะครับที่แนวโน้มยังแข็งแกร่งยังดีต่อเนื่องอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ย่อมาทรงไม่เสียนะครับดังนั้นเนี่ยก็พวกนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่มีโอกาส rebound ได้ดีกว่านะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ฝากไว้นี่ฝากไปด้วยนะคะสำหรับกลยุทธ์จากโค้ชบาสเดี๋ยววันไหนที่ mai คึกคักโค้ชบาสเราอาจจะสนุกกันกว่านี้ช่วงนี้ต้อง
อืม
ได้เดี๋ยวจะมาบอกเลยครับ
ยกยอดให้เซตจริงๆ
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ